ภัยแล้งปีนี้นะคะไม่ได้สร้างผลกระทบเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าก็ยังได้สร้างประโยชน์และรายได้ให้กับผู้ประกอบอาชีพปั้นโอ่งขายด้วยนะคะ เพราะว่าผู้บริโภคอุปโภคค่ะต้องการโอ่งไปกักเก็บน้ำจากฤดูฝนปีนี้นะคะ ไว้ใช้ในฤดูแล้งปีหน้าค่ะ ในช่วงฤดูแล้งแบบนี้หลายพื้นที่ในจังหวัดมุกดาหารกำลังได้รับผลกระทบจากปัญหาความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค แต่วิกฤตนี้ก็ได้สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านที่ยึดอาชีพปั้นโอ่งยักษ์ขายได้เป็นอย่างดี
หน้าแล้งขายดีบ่
โดยที่จังหวัดมุกดาหารนั้นก็มีอยู่2แห่งที่ยึดอาชีพนี้ โดยแห่งแรกอยู่ที่อำเภอว่านใหญ่ และแห่งที่2อยู่ที่บ้านนาสีนวลตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยแห่งที่2ทางเจ้าของกิจการปั้นโอ่งยักษ์ก็กล่าวว่าหลังเงียบเหงามานานหลายเดือนพอเข้าสู่ฤดูแล้งประกอบกับช่วงนี้มีพายุฝนตกลงมาหลายแห่งก็ทำให้ยอดการซื้อโอ่งยักษ์เพื่อไปกักเก็บน้ำของชาวบ้านเพิ่มมากขึ้นเฉลี่ยวันละ20 ใบโดยราคาขายก็ตกอยู่ที่ใบละ600 บาทซึ่งขณะนี้ก็ได้เร่งผลิตโอ่งยักษ์เตรียมเอาไว้จำหน่ายให้ได้มากที่สุดทั้งนี้เนื่องจากในอีก1 เดือนข้างหน้าจะเข้าสู่ฤดูฝนซึ่งก็จะมีชาวบ้านมาซื้อโอ่งยักษ์ไปกักเก็บน้ำมากที่สุดทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าปัญหาภัยแล้งที่หลายหมู่บ้านในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารกำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้จึงทำให้ชาวบ้านตื่นตัวหาซื้อโอ่งยักษ์หรือภาชนะเก็บน้ำไปเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งในปีหน้าซึ่งภาชนะที่เหมาะสมและชาวบ้านนิยมซื้อกันมากที่สุดก็เห็นจะเป็นโอ่งยักษ์เพราะราคานั้นถูกกว่าภาชนะเก็บน้ำอื่นๆ
เขาเฮ็ดแล้วเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปส่งเขาฮอดบ้านตกหน่วยจักบาทครับ คู่หนึ่ง 1,200 แต่ตัวนี้ก็มีหลายอยู่
หน้าฝนนี่สิไคกว่านี้อยู่นะ
เขาไปเก็บน้ำเนาะครับเนาะ
บอกครับเพิ่นเอามาเก็บน้ำไว้
ชื่อหยังน้อเจ้าของ
อันนี้คนว่าต้องบ้านบ่เลย ขอนแก่น งามสง่า 3 3 3